สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ เจอกันกับคลิป ตัวเลขดับนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของคืนนี้แล้วกันนะครับส่งท่านผู้ชมเข้านอนด้วย คลิปตัวเลขดับนะครับชุดนี้มีเจ้าไหนอะไรบ้างก็เชิญรับชมรับฟังด้านในเลยครับ เริ่มที่ชุดแรกชุดนี้แหละครับเลขดับหลักสิบหลักหน่วยเบื้องบนของโสดอันธพาลครับ วันนี้ให้ตัวเลขสามนะครับดับหลักสิบหลักหน่วย มาตามต่อกันที่เลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนของไผ่สีทองครับวันนี้ไผ่สีทองให้ตัวเลขแปดนะครับดับหลักสิบหลักหน่วยบน มาตามต่อกันที่แนวทาง เลขดับนะครับดับบนทุกหลักนะครับ ของหวยดาวร้ายเจ็ดสีนะครับ วันนี้ให้ตัวเลขศูนย์นะครับดับบนทุกหลัก มาตามต่อกับสูตรนี้ครับเลขดับบนทุกหลักครับ ของ หวยดาวร้ายเจ็ดสีครับสูตรนี้ให้ตัวเลขหนึ่งนะครับดับบนทุกหลัก มาดูสูตรสุดท้ายของหวยดาวร้ายเจ็ดสีครับ สูตรดับบนทุกหลักสูตรนี้นะครับหวยดาวร้ายเจ็ดสีให้ตัวเลขสอง ดับบนทุกหลักครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขดับเฉพาะหลักสิบบนของแอดจิรนันท์ เจ็ดแปดเก้านะครับงวดนี้แอดจิรนันท์เจ็ดแปดเก้าให้ตัวเลขแปดนะครับดับหลักสิบบน มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักของบ้านเงาะเจ็ดแปดเก้าครับ วันนี้ให้ตัวเลขห้านะครับดับบนทุกหลัก มาดูแนวทางของแอด จะอ่านว่าไงครับ ที ยู วาย นะครับขออภัยนะครับ ดับบนนะครับดับบนทุกหลักสูตรนกแก้วสูตรนี้ให้หนึ่งนะครับเป็นตัวเลขดับ มาตามต่อกันที่แนวทางเลขดับบน ทุกหลักของอินทรเทวนครนะครับ วันนี้อินทรเทวนครสั่งดับบนให้ตัวเลขสามนะครับดับร้อยสิบหน่วยบน มาดูแนวทางเลขดับบนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับของแอดระเด่น วันนี้ให้ตัวเลขสามนะครับดับบนทุกหลัก มาดูแนวทางของแอดแอมมี่กันมาครับเลขดับบนทุกหลัก สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ก็คำเตือนนะครับหลุดแล้วสองงวดนะครับลุ้นต่อวันนี้จะดับอีกหรือไม่นะครับดับอยู่หรือเปล่านะครับดับบนทุกหลักแอดแอมมี่วันนี้ให้ตัวเลขห้า มาดูแนวทางเลขดับบนสูตรไก่น้อยสูตรนี้กันบ้างครับ งวดที่แล้วให้เลขแปดนะครับดับก็ผ่านวันนี้ดับบนไก่น้อยนะครับให้ตัวเลขสี่ ดับทุกหลักบนนะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับเลขดับสามตัวบนไปกับสูตรนี้นะครับหกประตู ตัวเลขก็จะมีศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ห้า ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก เจ็ด สอง สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง และก็เจ็ด เก้า เก้าครับหกประตูเลยนะครับ มาดูสูตรนี้ครับ สูตรใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ วันนี้ครับ เลขดับ แต้มรวมสามตัวบนนะครับให้เลขศูนย์ มาดูแนวทางเลขดับ หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับของช่างโน้ตชอบคำนวณสองสูตรนี้กันบ้างครับ สูตรซ้ายมือนะครับให้ตัวเลขแปดนะครับเป็นเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบน ส่วนสูตรขวามือช่างโน้ตชอบคำนวณให้เลขสอง นะครับเป็นเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับของโกสัมพีนักคำนวณนะครับหากใครชอบชุดนี้นะครับก็นำไปพิจารณาดูครับ วันนี้ให้ตัวเลขสองนะครับดับ หลักสิบหลักหน่วยบน มาดูแนวทางเลขดับหลักสิบบนแม่นๆเจ้านี้กันบ้างครับงวดนี้จะดับอยู่หรือไม่นะครับของเด็กภูไทยครับ วันนี้ให้ตัวเลขเจ็ดนะครับดับหลักสิบบน มาดูแนวทางเลขดับพิฆาต ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับก่อนจะไปดูงวดนี้นะครับดูงวดที่ผ่านมาครับเลขดับบนดับล่างเอาอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาของผีเสื้อเทวดาให้โชค มาดูงวดนี้ครับดับพิฆาตผีเสื้อเทวดาให้โชค ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครั้งที่ผ่านมาหลุดบนสิบห้าครั้งหลุดล่างสิบสองครั้งนะครับ ก็ เป็นเพียงแนวทางนะครับเลขดับบนครับมีคู่ดับเก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สอง หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง แปด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ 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 เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หนึ่ง และก็ห้า ศูนย์ มาดูแนวทางเลขดับล่างครับคู่ดับล่างดับพิฆาตผีเสื้อเทวดาให้โชคครับดับล่างมี สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ และก็สาม แปด หรือหากใครจะชอบแนวทางเลขดับของกลุ่มมหาโชคมหาลาภครับซ้ายมือดับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับดับศูนย์ดับเฉพาะหลักสิบล่างดับเก้าดับเฉพาะ หลักหน่วยล่างดับแปดนะครับส่วนเลขดับ บน ดับหลักร้อยดับสามนะครับดับหลักสิบดับหนึ่ง ส่วนเลขดับหลักหน่วยบนก็ให้เลขแปดนะครับเป็นเลขดับ มาดูแนวทางของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ชุดนี้ครับ ดับหลักหน่วยบนสามสูตรครับ สูตรแรกให้ศูนย์นะครับดับหลักหน่วยบน สูตรต่อมาให้เลขห้าดับหลักหน่วยบน แล้วก็สูตรสุดท้ายให้เลขแปดนะครับดับหลักหน่วยบน มาตามต่อกันกับเลขดับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์วันนี้ครับให้แต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนแต้มดับคือแต้มสอง มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักของยาทิพย์ วี ไอ พี นะครับงวดที่แล้วให้ห้าดับนะครับก็ผ่าน วันนี้ให้ห้าดับหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนเช่นเคยครับ มาตามต่อกันกับแนวทางเลขดับขาดล่างของยาทิพย์กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับนะครับก็ผ่านวันนี้ให้ตัวเลขสามนะครับยาทิพย์ให้ตัวเลขสามดับขาดล่างทุกหลัก มาตามต่อกับแนวทางเลข ดับหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่งของแอดเหนือครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้สี่ดับหลักหน่วยบนนะครับก็ผ่านงวดนี้แอดเหนือให้ตัวเลขหนึ่งนะครับดับหลักหน่วยบน มาตามต่อกับสูตรนี้ครับเลขดับหลักสิบบนของแอดเหนือ วันนี้ได้ตัวเลขศูนย์นะครับดับหลักสิบบน มาตามต่อกันกับแนวทางเลขดับหลักร้อยบนของแอดเหนือครับสองตัวเลขดับหลักร้อยบน แอดเหนือให้ดับสามกับเจ็ด มาดูสูตรนี้ครับของอเวฟรีสคูลนะครับเลขดับ เลขดับบนทุกหลักนะครับให้ดับสอง มาตามต่อกับแนวทางของเทพบรรลือสูตรคันเทพ ไม่มาล่างเทพบรรลือให้ศูนย์นะครับไม่น่าจะมา สิบหน่วยล่าง มาดูแนวทางเลขดับล่างของแอดสตังสูตรนี้กันบ้างครับ หกงวดที่ผ่านมายังไม่หลุดนะครับสูตรนี้ วันนี้งวดที่เจ็ดนะครับดับล่างทุกหลักแอดสตังให้ตัวเลขห้า มาตามต่อกับแนวทางเลขดับหลักหน่วยบนแอดเบียร์ครับ ยังไม่พลาดนะครับสูตรนี้แอดเบียร์งวดนี้ให้ดับหลักหน่วยบน คือเลขสี่ มาดูกันต่อกับแนวทางเลขดับหลักหน่วยล่างงวดที่สามสิบห้าของสมหมายแอด เค สิบสาม นี่นะครับตามสูตรแล้วครับให้ตัวเลขสี่นะครับ งวดนี้ชนกันเลยนะครับสอง สองสูตรนะครับ ดับหลักหน่วยล่างนะครับไม่มีเลขสี่นะครับของสมหมายแอด เค สิบสาม มาดูผลงานชุดนี้ครับเลขดับแท้นะครับ ตุ๊กแก่มันร้องแบบนี้นะครับสามครั้งนะครับก็ ให้ตัวเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ดับแต้มรวมสามตัวบนเดินดีงวดนี้ให้แต้มรวมสามนะครับเป็นแต้มดับ มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกับชุดตัวเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ แต้มรวมสามตัวบนงวดนี้หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนให้แต้มรวมดับแต้มสี่นะครับ ก็นี่นะครับเป็นผลงานนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับ คืนนี้นะครับคงจะลงแค่ชุดนี้นะครับเป็นชุดสุดท้ายให้ไปพิจารณาครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับถ้าทางช่องได้ตัวเลขเด็ดๆดีๆยังไง ทางช่องจะรีบนำเสนอท่านผู้ชมนะครับให้ ได้รับชมรับฟังกันแต่เนิ่นๆเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ทางช่องจะลงให้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ